เราก็คงจะเอาขึ้นรถมาที่ นี่แหละ
ถ่ายทั่วไปเหรอ
ศาล
ก็ถ่ายทั่วไป
ไม่รู้ครับยังไม่ได้ไปมา
ผมก็จะไป ผ่านมาผมไม่รู้บอกว่ามีที่นี่
ที่ไหนครับ
เออเดี๋ยวแวะมา
ไม่เป็นไรลงมาแรงงานกันนะ ลงมาแรงงานก็รับได้
ผู้ใช้แรงงานหาเช้ากินค่ำ
จริงๆเราทุกคนเป็นแรงงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านสมภาษณ์มา ยศครับพี่จ่าที่กับท่านสมภาษณ์มา
โอ้นี่เหรอโทรโข่งนี่เฮ้ย
บ้านสองใบที่ยังไม่ได้
ตู้เครื่องเสียงนี่ตู้เครื่องเสียง ก็ยังดีก็ยังดี เออนี่แหละ เช็คเสียงเช็คเสียง สามคนนะ สามคนสามคนสามคนสบายได้ต้องออกจากกระเป๋าไว้สบายไว้ แล้วตกลง หลังจากเช็คที่อะไรมาแล้วก็มีเวลาที่ไหน มีที่ธรรมศาสตร์รัฐศาสตร์
มันมีแต่ว่าปิดโมง
เหรอ แล้วก็เปิดนี่ เหรอ รู้ว่ามีก็มีคนไปฟังเลย
ข้ามไหมพี่ตรงนี้
เปิดต้นไปด้วยซ้ำ
ข่าวมาเลยนะ
ไปฝั่งนู้นนี่ไปฝั่งนู้นนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเราข้ามไปอ่าทำเนียบฝั่งประตูสามนะคะ ข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่านะคะ จะได้ติดภาพทำเนียบสวยๆด้วยนะคะ ขอเชิญคุณวรัญชัยด้วยไหนๆมาแล้ว
เอาละให้กำลังใจให้กำลังใจ ให้กำลังใจรู้ ใจไม่รู้จะใจขนาดไหนนี่ ระดับสองคนระดับสองคน
ไม่ต้องข้าม
ถอยนะถอย
นี่ไงเผื่ออ่านจดหมายเลยก็ได้แล้วเราก็เป้าหมายของเราก็มาวันนี้เรื่องยกเลิกพรกแล้วก็ ห้าพัน ที่เราติดตามไว้ แต่เดี๋ยวเรื่องเรื่องพรกเนี่ยแรงงานอ่ะก็จะพูดได้ว่าวันนี้ปัญหาอะไร ยืนห่างๆหน่อย
ตรงไหนกันไม่หอน
เอาคนถือลำโพงออกมาไหม
ก็กราบสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนนะทุกท่านนะครับผม ขอบคุณที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในการทวงความทวงถามความคืบหน้าข้อเรียกร้องของเราในวันนี้ครับ ก็เมื่อช่วงต้นเดือนพวกเราได้พวกเราเป็นเครือข่ายนิสิตนักศึกษาแล้วก็ผู้พี่น้องผู้ใช้แรงงานผนึกกำลังกันได้มายื่นจดหมาย ยื่นข้อเรียกร้องเรียกร้องถึงรัฐบาลให้มีการยกเลิกพรกฉุกเฉินและมีการให้เงินเยียวยากับประชาชนอย่างถ้วนหน้ามาแล้วรอบหนึ่งนะครับผมแต่ว่าวันนี้ก็เวลาผ่านไปเกือบหนึ่งเดือนแล้ว ก็ยังไม่ได้มีการตอบรับใดๆวันนี้วันจันทร์ก่อนประชุมครม.หนึ่งวันนะฮะ เรามาขอทวงถามความคืบหน้า ของข้อเรียกร้องดังกล่าวอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้นะฮะเราก็ขอสรุปใจความสั้นๆของข้อเรียกร้องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่งเราต้องการที่จะให้รัฐบาลยกเลิกพรกฉุกเฉิน ยิ่งสถานการณ์ผ่านไปในช่วงเวลานี้เนี่ยมันก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้น ว่าพรกฉุกเฉินเนี่ย ไม่ได้ใช้เพื่อควบคุมโรคแต่ถูกใช้อย่างผิดวัตถุประสงค์ ถูกใช้เพื่อควบคุมการเคลื่อนไหวการแสดงความคิดเห็นการใช้สิทธิเสรีภาพของประชาชน ทำให้ตอนนี้เนี่ยมีประชาชนจำนวนมาก สิบเอ็ด สิบสอง คน ที่ถูกตั้งข้อหาพรกฉุกเฉิน และก็ยังมีนักศึกษาที่ถูกตั้งข้อหาในพรกฉุกเฉินด้วย ประธานสนทคุณสุธาทิพย์ศิริขันธ์ซึ่งไม่ได้มากับเราในวันนี้ก็ถูกตั้งข้อหาในกรณีในคดีพรกฉุกเฉิน โฆษกสนทที่ยืนข้างๆผมอยู่ตอนนี้ก็ถูกตั้งข้อหาในคดีพรกฉุกเฉิน ดังนั้น ถ้าเราไม่รีบยกเลิกถ้าเราพี่น้องประชาชนยังยอมให้รัฐบาลประกาศใช้พรกฉุกเฉินและเอาพรกฉุกเฉินไปใช้ตามอำเภอใจอย่างนี้สักวันหนึ่งสักวันหนึ่งจะไม่มีใครสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นเรียกร้อง เรียกร้องเอ่อความต้องการและเรียกร้องข้อเสนอของตัวเองได้และที่สำคัญการใช้พรกฉุกเฉินเนี่ยส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ แต่ในขณะที่การใช้พรกฉุกเฉินส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจรัฐบาลไม่ได้มีมาตรการที่มีประสิทธิภาพและทั่วถึงในการช่วยเหลือประชาชนเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแต่อุตส่าห์เป็นเดือนสุดท้ายแล้วก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือไร้ประสิทธิภาพและไม่ทั่วถึงยังคงต้องคัดเลือก พิสูจน์ความจนซึ่งรัฐบาลก็ไม่ได้มีปัญญาพิสูจน์ อย่างแท้จริงนะครับผมต่อไปขอเชิญคุณเพื่อนผมคุณรุ้ง รุ้งปนัสยาสุทธิจิรวัฒนกุลนะฮะโฆษกสหภาพนักเรียนนิสิตแห่งประเทศไทยอ่านจดหมายครับผม
สวัสดีค่ะ จดหมายเปิดผนึกเครือข่ายนักเรียนนิสิตนักศึกษาและผู้ใช้แรงงาน เรื่อง ติดตามความคืบหน้าเรื่องร้องเรียน เรียนนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ตามที่เครือข่ายนักเรียน นิสิต นักศึกษา และผู้ใช้แรงงาน ได้ทำหนังสือรหัสเรื่อง นรศูนย์หนึ่งหกสามศูนย์ศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่อง รัฐบาลต้องยกเลิกพรกฉุกเฉิน และแจกเงินเยียวยาให้ประชาชนอย่างถ้วนหน้า บัดนี้รัฐบาลยังไม่ได้ปฏิบัติตาม หรือมีหนังสือตอบกลับแต่อย่างใด เครือข่ายนักเรียนนิสิตนักศึกษา และผู้ใช้แรงงาน จึงขอเรียนสอบถามความคืบหน้าของข้อเรียกร้องที่ได้ยื่นต่อรัฐบาลดังต่อไปนี้ หนึ่ง รัฐบาลต้องยกเลิกการใช้พรกฉุกเฉิน และนำกฎหมายที่สามารถใช้ควบคุมโรค แต่ไม่จำกัดสิทธิและเสรีภาพของประชาชน เช่น พระราชบัญญัติโรคระบาดร้ายแรง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สอง เยียวยาประชาชนอย่างถ้วนหน้า โดยใช้ผู้โดยผู้ใช้แรงงานทุกภาคส่วน เช่น แรงงานนอกระบบประกันสังคม แรงงานที่จ้างตัวเอง แรงงานในภาคเกษตรกรรม ต้องได้รับสิทธิ์อย่างเท่าเทียม เพื่อให้ประชาชนทุกคนเข้าถึงความช่วยเหลือจากภาครัฐอย่างทั่วถึง เท่าเทียม และทันท่วงที เนื่องจากในขณะนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคระบาดได้ทุเลาลงมากแล้ว ดังจะเห็นได้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อ และผู้เสียชีวิตจากเชื้อไวรัสมีจำนวนน้อยลงมาก แต่ความยากลำบากของประชาชนจากสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำกลับมากขึ้น อีกทั้งมาตรการเยียวยาของภาครัฐก็ยังคงไร้ประสิทธิภาพ และไม่สามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างเท่าเทียมและทั่วถึง นอกจากนี้รัฐบาลยังใช้พรกฉุกเฉินเป็นเครื่องมือปิดปากประชาชน มิให้ใช้สิทธิเสรีภาพเรียกร้องความต้องการของตนต่อรัฐบาลได้ ดังจะเห็นว่ามีการใช้พรกฉุกเฉินดำเนินคดีกับนักศึกษาและประชาชน ที่เคลื่อนไหววิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลหลายกรณี จึงเป็นเครื่องยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าพรกฉุกเฉินกำลังถูกใช้อย่างผิดวัตถุประสงค์เพื่อรักษาอำนาจของรัฐบาลรัฐบาลเผด็จการสืบทอดอำนาจ มิได้ใช้เพื่อควบคุมโรคระบาดดังที่เคยได้ประกาศไว้ ทางเครือข่ายนักเรียนนิสิตนักศึกษาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความคืบหน้า หากผลการดำเนินการเป็นประการประการใด โปรดแจ้งให้เครือข่ายนักเรียนนิสิตนักศึกษาและผู้ใช้แรงงานทราบโดยเร็วจากขอบคุณยิ่ง กลุ่มพัฒนาแรงงานสัมพันธ์ตะวันออก กลุ่มสหภาพแรงงานย่านรังสิตและใกล้เคียง สถาบันแรงงานและเศรษฐกิจที่เป็นธรรม สหพันธ์แรงงานอุตสาหกรรมสิ่งทอ การตัดเย็บเสื้อผ้าและเครื่องหนังแห่งประเทศไทย สหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย สหภาพแรงงานอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้าง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอบคุณค่ะ
ก็ในขณะนี้พี่น้องผู้ใช้แรงงานก็ได้รับความเดือดร้อนลำบากจาก เอ่อจากการใช้พรกฉุกเฉินพร่ำเพรื่อจากการใช้พรกฉุกเฉินผิดวัตถุประสงค์จากการใช้พรกฉุกเฉินปิดปากประชาชนและที่สำคัญ จากความไร้ประสิทธิภาพ ความไม่มีความการไร้ความสามารถของรัฐบาลที่จะเยียวยาประชาชนซึ่งเดือดร้อนจากสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำได้อย่างทั่วหน้าเออพี่น้องแรงงานมีตัวแทนกล่าวหน่อยไหมครับผม ขอเชิญพี่ศรีไพรครับผม
เชียร์ ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องเพนกวิน ในเรื่องสิทธิเสรีภาพนะคะน้องๆนักศึกษาก็คงได้ชี้แจงไปแล้วในส่วนของผู้ใช้แรงงานตอนนี้เราได้รับความเดือดร้อนมากหลังจากที่โควิดมา ก่อนโควิดมาเราก็มีปัญหาเรื่องพิษเศรษฐกิจพอโควิดมาเราก็ยิ่งมีปัญหาหนักเข้าไปใหญ่นะปัจจุบันตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยหลายๆสหภาพแรงงานเราไม่สามารถที่จะ เอ่อเราไม่สามารถที่จะ ประชุมใหญ่ได้นะคะเราไม่ในงานประชุมใหญ่เนี่ยตามกฎหมายบอกว่าองค์กรของเราต้องจัดประชุมใหญ่เพื่อรับรองงบดุลสหภาพแรงงาน เราต้องรับรองผู้ตรวจสอบบัญชีสหภาพแรงงานเราต้องขอมตินะคะขอมติในการยื่นข้อร้อง แก่นายจ้างนะคะทุกครั้งต้องขอมติจากที่ประชุมใหญ่นะคะ หลายๆเรื่องที่เราจะต้องขอมติจากสหภาพแรงงานเราไม่สามารถที่จะดำเนินการสิ่งเหล่านั้นได้เพราะเราติดเรื่องพรกฉุกเฉิน นะคะสิ่งเหล่านี้ที่มันเดือดร้อนองค์กรสหภาพแรงงานจะอยู่ได้ยังไงถ้าเกิดพรกฉุกเฉินยังไม่ยกเลิกสักทีนะคะ หลายอย่างนะ โดยเฉพาะเรื่องสวัสดิการในโรงงานนะคะที่ตอนนี้หลายคนนะคะถูกสั่งหยุดนะคะถูกสั่งหยุดงาน ได้รับค่าจ้างแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือบางที่ได้แค่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ คำสั่งของหม่อมเต่าดังนั้นคนงานเนี่ยเดือดร้อนแต่ไม่สามารถที่จะออกมาพูดหรือมาชี้แจงได้ หลายๆบริษัทใช้ ช่วงพรกฉุกเฉินนะคะ พยายามทำลายสวัสดิการของพนักงานลงไป ไม่ปรับเงินขึ้นในขณะที่มีสัญญาต่อกันก่อนหน้านี้แล้วว่าจะต้องปรับเมื่อวันที่เท่าไหร่บางสหภาพแรงงานต้องปรับในเดือนมิถุนา มิถุนายนที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่านายจ้างไม่ปรับเงินขึ้นตามที่เราได้ตกลงกันดังนั้นสิ่งเหล่านี้ตราบใดที่ยังมีพรกฉุกเฉินอยู่เราไม่สามารถที่จะ เคลื่อนไหวหรือกดดันเราไม่มีอำนาจพอที่จะกดดันให้นายจ้างกระทำในสิ่งที่ ต้องทำได้ดังนั้นสหภาพแรงงานนะคะกลุ่มสหภาพแรงงานย่านรังสิตแล้วก็สหพันธ์สิ่งทอหลายๆองค์กรที่น้องๆได้ชี้แจงไปแล้วเราเห็นว่ามันมีความจำเป็นอย่างยิ่งว่าในปัจจุบันนะคะเศรษฐกิจก็แย่อย่างนี้นะคะนายจ้างเองก็เต็มที่แล้วเหมือนกันนะคะ ควรที่จะคลายคลายล็อกปลดล็อกยกเลิกพรกฉุกเฉินได้แล้วและอีกอย่างหนึ่งนะ นอกจากพรกฉุกเฉินก็คือเงิน ห้าพัน บุคคลคนทำงานที่อยู่ในโรงงานนะคะ เราไม่ได้เลยนะคะถูกสั่งหยุดถูกสั่งหยุดงานบางคนต้องไปตกลงกับนายจ้างเพราะกลัวสูญเสียงานได้รับเงินเดือนแค่ สามพัน สี่พัน บาทต่อเดือนเราไม่สามารถที่จะอยู่ได้จริงๆแล้วนายจ้างหรือรัฐบาลจะต้องเยียวยาตรงนี้แต่ปรากฏว่าคนที่อยู่ในมาตราสามสิบสามไม่ได้เยียวยาแม้แต่สลึงเดียวนะคะ ผลกระทบเหล่านี้มาจากนโยบายของรัฐบาลทางนั้นดังนั้นสิ่งเหล่านี้นะเขาขอเรียกร้องต่อรัฐบาลนี่เรามากันหลายรอบแล้วนะรอบที่สองนี่มาติดตามขอให้รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาจัดการปัญหาสิ่งเหล่านี้สักทีต้องยกเลิกพรกทันทีนะคะ ห้าพัน บาทต้องได้แบบทั่วหน้าอย่าลักหลั่นกันแบบนี้ขอบคุณค่ะ เสียมีอะไรเสริมไหม ขอบคุณค่ะเดี๋ยวแล้วพวกเราจะไปยื่น ข้างในอ๋อมีเจ้าหน้าที่มารับตรงนี้นะคะขอเชิญเจ้าหน้าที่นะคะที่จะมารับค่ะ
ยื่นตรงนี้เลยยื่นหน้าทำเนียบไปเลย ยื่นยื่นหน้าทำเนียบไปเลย หมดยุค
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ก็ขอเรียนให้สื่อมวลชนได้รับทราบนะครับว่า เราไม่มีโควิด ในประเทศไทยมาแล้วถึงสามสัปดาห์ ที่มีรายงานตัวเลขเป็นโควิดนั้นมาจากต่างประเทศทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นใดๆ ที่เราจะต้องมีพรกฉุกเฉินอีกต่อไป เราจึงเห็นเจตนาที่ชัดเจนของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วว่า ต้องการพรกฉุกเฉินไว้ไม่ใช่เพื่อการควบคุมโรคตามที่กล่าวอ้าง แต่กลับเป็นการใช้พรกฉุกเฉิน เพื่อปราบปรามประชาชนเพื่อควบคุม แล้วก็ทำลายสิทธิเสรีภาพ ของประชาชนทำลายการมีส่วนร่วมของประชาชนที่มีต่อเหตุการณ์บ้านเมืองทั้งหมด เราจึงขอเรียกร้อง พรุ่งนี้ครม.ประชุม ประยุทธ์จันทร์โอชา จะต้อง ยกเลิกพรกฉุกเฉิน ชูชูชูสามนิ้วสูงเลยครับ เป็นเจตนารมณ์ของพวกเรานะครับพรุ่งนี้ฝากให้ครม.มีมติยกเลิกพรกฉุกเฉินทันที แล้วก็ขอให้มีเงินเยียวยา ห้าพัน บาททั่วหน้าทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนทหารตำรวจ ประชาชนทุกหมู่เหล่าผู้ใช้แรงงานไม่ว่าจะมีงานไม่มีงาน ขอให้ได้รับส่วนของการเยียวยา ห้าพัน เพราะโควิดทำให้ทุกฝ่ายทุกส่วนได้รับผลกระทบกันทั่วหน้า จึงขอให้รัฐบาล หาเงิน มาเยียวยา โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใช้แรงงานในขณะนี้
เรียบร้อยนะครับ
คือตามที่ตามที่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่เรามายื่นหนังสือไว้ ก็ วันนี้เรามาทวงถามความคืบหน้า ความคืบหน้าว่า การยกเลิก
ไม่ได้เก็บไว้นะ
ไม่ได้รับการ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเคลียร์ไปเคลียร์ โอเค
เดี๋ยวเจอกันพี่ขอบคุณมาก
โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
กดตรงไหน โอเค